People ที่เป็น subject whom นะคะใช้กับคนที่เป็น object which ใช้กับ animals หรือ objects นะคะ that ใช้ได้กับ people animals แล้วก็ things whose นะคะเป็นการบ่งบอก possession ก็คือความเป็นเจ้าของนั่นเองนะคะ where ใช้กับสถานที่ refer to place when ใช้กับ time ก็คือ refer to time why why ก็คือใช้กับ refer to reason แล้วก็ what relate to things นะคะ relate to things หรืออาจจะไม่ใช้ก็ได้ relate to people and things เดี๋ยวจะคุยกันรายละเอียดเรื่องของ relative pronouns ให้ฟังคร่าวๆก่อนเนาะ มาดูคำว่า pronoun ก่อน ตัวของเขา pronoun เองมันมีแปลว่าคำสรรพนามอยู่แล้วนะคะคำสรรพนามส่วน relative ก็คือความสัมพันธ์ relative pronoun เรามักจะใช้ในการขยายขยายประธานหรือขยายกรรมของประโยคนั้นๆนะคะ ให้มีความหมายมากยิ่งขึ้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างการใช้ who นะคะ ที่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่า relate to people นะคะ ที่เป็น subject ก็คือเป็นประธานนั่นเอง ตัวอย่างประโยคของเขาคือ the musician who wrote this song is French. The musician who wrote this song is French นะคะ who ตัวนี้ใช้ในการขยายอะไร ขยายประธานนั่นก็คือ musician นั่นเอง ซึ่งเป็นคน เป็น people นะคะ เป็นคน ดังนั้นเราใช้ who ในการขยายประโยคนี้นะคะ The musician who wrote this song is French. Whom ตัวนี้ก็ใช้ในการขยายคนเหมือนกัน แต่ใช้ในกรณีที่เป็นกรรมเนาะ เป็นกรรม เช่น I know the boy whom sits next to you. I know the boy whom sits next to you. สังเกต whom ตัวนี้ใช้กับ the boy นะคะ the boy ในประโยคนี้ทำหน้าที่เป็นกรรมเนาะ ตรงนี้เลยต้องใช้คำว่า whom นะคะ โอเค ต่อมามาดูตัวที่สามค่ะ ตัวนี้คือ which นะคะ which จะใช้กับ animals and object นะคะ animal object คือสัตว์แล้วก็สิ่งของนั่นเอง ตัวอย่างประโยคที่เขาให้มาก็คือ This is the cake which Mary made. This is the cake which Mary made นะคะ นี่คือเค้กที่ที่ Mary เป็นคนทำเนาะ มันแปลเอาจริงๆคำว่า which คำว่า who คำว่า who อ่ะมันแปลตรงตัวเป็นภาษาไทยก็จะแปลว่าที่อะไรคะ แปลว่าที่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 เนาะเป็นการขยายขยายคำนามเนาะ Why อ่ะ refers to reason พูดถึงสิ่งที่เป็นเหตุผล เช่น Do you know the reason why the market is closed today? Do you know the reason why the market is closed today? เธอรู้เหตุผลไหมว่าทำไมตลาดถึงปิดวันนี้นะคะ reason why When ใช้กับ time ใช้กับเวลาเนาะ เช่น The day when the concert takes place is Saturday. The day when the concert takes place is yesterday uh, is Saturday นะคะ when ในตัวนี้ขยายคำว่า the day เนาะ why ตัวนี้ขยาย reason Where ใช้กับสถานที่ใช้กับ places นะคะ สถานที่ใหญ่ๆ เช่น This is the house where my son was born. This is the house where my son was born. ตัวของ where ตัวนี้ใช้ทำหน้าที่ขยาย the house นะคะ Whose อย่างที่บอกว่าใช้กับ possession ก็คือการบ่งบอกความเป็นเจ้าของนะคะถ้ามี whose ส่วนใหญ่จะนำหน้าคำนามนะลูก Whose จะนำหน้าคำนาม เช่น The boy whose phone just rang should stand up. The boy whose phone just rang should stand up. สังเกตว่า whose ตัวนี้ whose ตัวนี้ขยายคำว่า phone ขยายคำว่า phone ขยายคำว่า phone นะคะ จะต้องอยู่หน้าคำนามนะคะการใช้ whose ส่วน that that จะใช้กับอะไร ใช้กับ people ใช้กับ animal ใช้กับ things เป็นอะไรที่ครอบจักรวาลมากๆเลยนะคะใช้ that แต่จริงๆแล้วจริงๆแล้วการใช้ that เนี่ยมันค่อนข้างต่างกับการใช้ตัวอื่นเดี๋ยวครูจะอธิบายแบบละเอียดอีกทีนึง แต่โดยทั่วไปมันสามารถใช้แทนกันได้ เช่น uh, the twelfth September is the day that I was born. The twelfth September is the day that I was born. That ตัวนี้ใช้แทนคำว่า day ก็คือวันที่นั่นเอง วันที่ที่ฉันเกิดนะคะตัวอย่างอื่น It was my husband who broke the car door. It was my husband who broke the car door นะคะ มันก็คือสามีของฉันเองที่เป็นคนทำให้ประตูรถพังนะคะ Who ตัวนี้ขยาย my husband นะคะ This is the girl whose note I borrow. This is the girl whose note I borrow. Whose ตัวนี้ขยายต้องมีขยายคำนามเนาะต้องมีนามอยู่หลังหลัง whose นะคะนั่นคือคำว่า notes นั่นเองนะคะ The man whom they found was sent home. The man whom they found was sent home. Whom ตัวนี้ใช้ whom นะคะ whom ตัวนี้ใช้รูปของกรรมเนาะกรรมเพราะว่า the man whom they found พวกเขาพบพบผู้ชายคนหนึ่ง พวกเขาพบผู้ชายคนหนึ่ง พวกเขาเป็นประธาน found คือพบนะ พบใครพบ the man อย่างนี้ต้องดังนั้นตรงตัวนี้ต้องใช้ whom นะคะ The robot which were waiting outside were ready for shipment นะคะ The robot นะคะเป็นเป็นหุ่นยนต์เนาะหุ่นยนต์ก็เป็นสิ่งของนะคะ หุ่นยนต์ที่รออยู่ข้างนอกเนี่ยเป็นอ่าเป็นหุ่นยนต์ที่มีความพร้อมที่จะนำไป shipment ก็คือส่งแล้ว The piggy bank piggy bank อย่างที่บอกว่าใช้กับคนใช้กับสิ่งของได้นะคะ was on my desk got broken. Piggy bank ก็คือกระปุกออมสินนั่นเองที่อยู่บนโต๊ะของฉันเนี่ยมันพังแล้วมันแตกแล้วเนาะสังเกตการใช้ตรงนี้ดีๆเนาะเขาบอกไว้แล้วว่าตัวของ that เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้กับ typically uh, defining clauses นะคะมักจะใช้กับ defining clauses เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่า defining clauses คืออะไร ในขณะที่พวก which นี้ตัวของ which เองเนี่ยใช้กับสิ่งของได้เหมือนกัน แต่มักจะ typically non-defining clauses คือจะใช้กับนาม clause ที่ non-defining ก็คือเป็นอะไรที่จะต้อง ไม่ต้องเฉพาะเจาะจง ไม่ต้องแบบไม่ต้องแบบเป็นรายละเอียดที่ไม่สำคัญ non defining คือเป็นเหมือนรายละเอียดที่ไม่สำคัญนะในขณะที่ถ้าเป็นรายละเอียดที่สำคัญเราจะใช้ว่า defining clauses เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายอีกทีนึงเรื่องนี้อันนี้ก็ตัวอย่างตัวอย่างเหมือนเดิมนะคะ The driver เป็นคนเนาะเป็นประธาน ดังนั้นเราใช้ who ในที่นี้นะคะ The driver who ran the stop sign was careless นะคะ The children the children whom we love dearly need better education system สังเกตตัวนี้ดีๆเนาะประธานของมันประโยคนี้จริงๆก็คือคำว่า we เนาะ we love we love ใคร we love the children ดังนั้นตัวนี้เราใช้ whom นะคะตัวนี้เราใช้ whom ความแตกต่างของ who กับ whom จริงๆอยู่ดูอย่างนี้อ่ะเห็นไหมว่า who เนี่ยตามด้วยกริยา who ตามด้วยกริยา ในขณะที่ whom ตัวเนี้ยตามด้วยประธาน who ตามด้วยกริยา ส่วน whom whom m อะตามด้วยประธาน เนี่ยที่ whose เนี่ย whose จะตามด้วยนาม ต่างกันนะคะ นามตัวนี้ไม่ใช่ทำหน้าที่เป็นประธานนะ เป็นเป็นเป็นคำนามเฉยๆนะคะ ในขณะที่ตรงนี้มันเป็นประธาน ประธานดูได้ยังไงมันคือประธาน มันมีการมันมีกริยาต่อ มีประธานและมีกริยาต่อ ตัวนี้ใช่ who นะ แต่ตัวนี้เป็น office เฉยๆ ไม่ได้มีกริยาต่อนะคะอ่ะ Never go to a doctor whose office plants have died นะคะ whose ตัวนี้แต่ office office ของใคร doctor I have a friend whose cat เห็นไหมคะ cat เป็นคำนาม cat เป็นคำนาม I have a friend whose cat is annoying. The book which is now out of print has all information you need. Which ตัวนี้ขยาย the book นะคะแต่อีกตัวหนึ่งก็คือ the book this is the book that everyone is talking about ตัวนี้เราใช้ that ความแตกต่างของ which กับ that ตัวนี้สังเกตดีๆเนาะอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ว่า which จะใช้กับกรณีที่มันเป็นมันเป็นสิ่งที่สามารถตัดออกได้อะเป็น non-defining non-defining หมายความว่ามันถ้าตัดออกไปแล้วอะประโยคก็ไม่ได้เสียความสำคัญเท่าไหร่ ก็ยังอ่านแล้วเข้าใจนะคะ ประโยคหลักๆก็คือหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีเอ่อมีข้อมูลทุกอย่างเลยที่คุณจำเป็นต้องใช้ ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ไม่เสียประโยชน์ แต่มันจะต่างกับการใช้ that ตรงนี้คือถ้าเราใช้ that บอกว่า this is the book that everyone is talking about ถ้าเราเอาคำหลัง that ออกเนี่ยกลายเป็นแค่ this is a book อันนี้คือไม่ make sense เลยนะ ความหมายก็เปลี่ยนเลยนะ this is a book แล้วไม่ได้ข้อมูลอะไรเลย แต่เราต้องการเน้นว่ามันเป็นหนังสือเล่มที่ทุกคนพูดถึงใช่ปะอันนี้เราต้องใช้ that นะคะ อันนี้เราเรียกว่า defining เป็น defining clause ต้องใส่ ถ้าไม่ใส่ความหมายเปลี่ยนเนาะส่วนอันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ คือเป็นการใส่มาเพิ่มเติมให้ได้รายละเอียดเพิ่มเติม แต่ไม่ได้เป็นสิ่งที่จำเป็นที่อยู่ในประโยคนะคะ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องของ when กับ where เนาะ Uh, occasionally, occasionally นะคะ the relative adverb when and where are also used as relative pronouns. As a relative pronoun, when introduce clauses that describe a noun that refer to time อย่างที่บอกคือ when เนี่ยใช้กับการพูดถึงเวลานะคะ ในขณะที่ where เนี่ย refers to place ก็คือพูดถึงสถานที่ ดูตัวอย่างที่เขาให้มา Grandma remembers a time when radio shows were very popular. ตัว when ตัวนี้ขยายคำว่า a time เป็นเวลาเนาะ หรือ she remember the day when they met พวกเอ่อหล่อนเนี่ยยังจำวันที่เราพบกันได้ วันที่พวกเขาพบกันได้ ตัว when ตัวนี้ขยายคำว่า day ค่ะ The office where I work is in this building. ออฟฟิศที่ที่ฉันทำงานอยู่ Where ตัวนี้ขยายคำว่า office นะคะ is in the building. I want to visit the island. Island ก็คือเกาะนั่นเอง where my grandma was born นะคะ ใช้ where ในการขยาย island ซึ่งแปลว่าเกาะนั่นเองค่ะอ่ะ อันนี้จะพูดถึงรายละเอียดเรื่องของ defining กับ non-defining relative clauses นะคะอ่ะตัวของ defining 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 clauses คืออะไร defining clauses ก็คือเป็นเป็นมันเป็นตัวขยายที่จะต้องมีอะค่ะ ถ้าไม่มีเนี่ยจะทำให้รูปประโยคความหมายเปลี่ยนนะคะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดถึงภาษาอังกฤษตรงนี้ก่อน Uh, a defining clause also known as a restrictive clause เรียกอย่างหนึ่งนะคะว่า restrictive restrictive แปลว่าข้อบังคับเนาะ Give essential information um, information about the noun in question นะคะเขาบอกว่ามันเป็นการให้ essential information คือให้ข้อมูลที่สำคัญ เป็นข้อมูลที่จำเป็นเนาะ It's so important that it cannot be cut out of the sentence and still convey the intended intended meaning ก็คือมันไม่สามารถจะตัดออกไปได้ ข้อความหลัง that หลัง who ตัวนี้ไม่สามารถตัดออกไปได้ เพราะว่าถ้าตัดออกปุ๊บความหมายมันจะเสียทันทีเลย Additionally, defining clause uh, clauses require no additional uh, punctuation ก็คือถ้าเราทำประโยคนั้นเป็น defining clauses นะคะ จะไม่มีการเติม cap comma ลงไป จะไม่มีการเติม comma ลงไปในประโยคเนาะมันซึ่งมันจะแตกต่างกับ non defining เดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างเนาะ ดูประโยคนี้ก่อนค่ะ This is the dog that was hit by a car. ประโยคนี้เขาบอกว่านั่นคือหมาที่ถูกรถชนอ่ะประโยคนี้ถ้าเอาประโยคหลัง that ออกกลายเป็น this is the dog ก็ไม่ได้ความหมาย ได้แค่ว่ามันคือหมา หมาตัวไหนแหละ ไม่เห็นจะรู้เลย ดังนั้นตัวนี้เราเป็นตัวประโยคนี้มันถึงเป็น defining clauses ค่ะ ก็คือต้องมีถ้าไม่มีความหมายจะเปลี่ยนนะคะ ดังนั้นตัวนี้เราใช้ that เราใช้ that นะคะสับไม่เราจะไม่ใช้ which นะ These are the houses that have been affected. นี่คือบ้านที่ ได้รับผลกระทบ เราใช้ that ในการขยาย the houses นะคะ ไม่นั้นประโยคนี้จะกลายเป็น these are the houses ซึ่งพอบอกว่าแค่ these are the houses มันไม่มีไปมันไม่มีประโยคขยาย แล้วก็ไม่รู้ว่าบ้านหลังไหนอ่ะเนาะเราก็เลยใส่ that เราไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ which เนาะในประโยคนี้เราใช้ that แทน สังเกตนะไม่มีคอมมาด้วย These are the people who want to buy my car. These are the people เฉยๆ ไม่มีความหมายนะคะ เราต้องเติมขยายเข้าไปว่ามันคือ people คนไหน ก็ต้องเป็น people who want to buy my car ใช้ who กับคนนะคะ ส่วนสิ่งของเราใช้ that นะคะ Give the funds to someone who needs cancer uh, uh, cancer treatment นะคะ Give the fund ก็คือให้ทุน ให้ทุนให้เงินทุน to someone คนที่มีความต้องการที่จะรักษามะเร็งนะคะ cancer treatment ต้องมีประโยคนี้ถ้าไม่มีปุ๊บก็ไม่รู้เลยว่า someone ในที่นี้คือใครเนาะ I don't like people who interrupt me ฉันไม่ชอบคนที่มารบกวนฉัน ในประโยคนี้สมมติว่าถ้าเอา who interrupt me ปุ๊บแปลว่า I don't like people เฉยๆ มันไม่ make sense นี่ลูก มันไม่รู้ว่าคนคนไหน ไม่ชอบคนคนไหนหรือแกไม่ชอบคนทุกคนเลยอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้ถูกปะดังนั้นเลยต้องใช้ who ตัวนี้มาขยายให้ได้ความเพิ่มมากขึ้นนะคะ เหล่านี้เรียกว่า defining clauses ค่ะ ห้ามตัดออกไป ตัดออกไปปุ๊บความหมายจะเปลี่ยนทันที ในขณะที่ถ้ามันเป็น non-defining clauses เนาะ มันเป็น non-defining clauses เนี่ย On the other hand, non-defining clauses add information that nice to have but isn't essential to the sentence overall meaning. ดูประโยคที่เขาพูดถึงนะ เขาบอกว่า nice to have ก็คือมีก็ดี มีก็ดี แต่ไม่ได้ essential ก็คือไม่ได้เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ประโยคนั้นความหมายเปลี่ยนแปลงไปเนาะ They could be deleted and their sentence would convey basic, basically the same information ก็คือต่อให้มันตัดออกไปแล้วความหมายมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ค่ะ Therefore, non-defining clauses are set apart from the main sentence by commas นั่นคือสาเหตุที่ทำไมเขาถึงใส่ comma ให้เห็นว่าเออ มันไม่ต้องมีก็ได้ แต่มันให้มันเหมือนกับมันขยายความให้ แต่แบบถ้าไม่มีก็ไม่ได้อะไรมากมาย Which help to indicate uh, to indicate its less important status in the sentence ใส่ให้รู้ว่าประโยคนี้ไม่ได้สำคัญเท่ากับอีกประโยคนึงนะะเรามาดูตัวอย่างกัน เช่นบอกว่า The painting which I adore is worth over a million dollars กำลังจะบอกว่า painting ก็คือรูปรูปวาดรูปภาพนี้นะคะ is worth ก็คือมีมูลค่ามากกว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์เนาะ อันนี้คือประโยคหลัก ส่วนเราอยากใส่เพิ่มไปว่า which I adore adore แปลว่าชอบนะ รูปภาพที่ฉันชอบอ่ะโอ้มีราคามากกว่ามากกว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือไม่ใส่ความหมายก็ไม่เปลี่ยนเนาะ The neighbor เห็นไหมว่าตรงนี้ใช้ which แล้ว ในตัวอย่างอันเก่าถ้าเป็น defining clause ตัวนั้นจะใช้คำว่า that เนาะ The neighbors who live down the road got a new car กำลังจะบอกว่าเพื่อนบ้านเนาะ เพื่อนบ้าน got a new car เพื่อนบ้านมีรถใหม่เนาะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ประโยคที่เพิ่มมาเฉยๆ แต่ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ไม่ได้ทำให้ความหมายเปลี่ยนเท่าไหร่นะคะ The plant which sit in the window is getting new leaves นะคะพืชเนี่ยพืชที่เราปลูกไว้เนี่ยมันมีใบใหม่ขึ้นมาเนาะแต่อยากจะเจาะจงไปสักนิดนึงว่ามันเป็นพืชที่เราวางไว้ตรงหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่เพิ่มได้แต่ถามว่าไม่มีตรงนี้ความหมายก็ยังได้อยู่นะคะ The teacher who was about to retire began writing her memories นะคะคุณครูเริ่มที่จะเขียน memories ของตัวเองนะคะ อาจจะใส่เพิ่มไปว่า who was about to retire คือกำลังจะเกษียณนะคะ Billy who I work with just got relocated นะคะ Billy คนที่ฉันทำงานด้วยเนี่ยเขากำลังจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนสถานที่ที่อยู่นะคะ My doctor is trying a new testing method which has a seventy percent success rate นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ประโยคหลักอยู่ข้างหน้าเลย My doctor is trying a new testing method นะคะหมอของฉันเนี่ยพยายามจะใช้ method คือวิธีการวิธีการตรวจสอบแบบใหม่ๆนะคะ ซึ่งอันนี้ขยายเพิ่มว่าอาจจะได้เปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะประสบความสำเร็จเนาะ ตัวนี้ทั้งหมดนี้เราเรียกว่า non defining clauses ค่ะ อืม มาดูมาดูเรื่องของ who กับ that เมื่อกี้ที่พูดไปแล้วค่ะ มันมันแตกต่างกันเรื่องของ defining กับ non defining เนาะ I like the girl ฉันชอบเด็กผู้หญิง who runs fast ที่วิ่งเร็ว I like the boy who is in my classroom who is in my class อันนี้ใช้ได้ The woman who is very old took a nap นะคะ who ตัวนี้ขยาย woman เนาะ I like the dog that does trick ฉันชอบสุนัข ฉันชอบสุนัขที่ does trick ก็คือสามารถที่จะเล่นเล่นกลได้กลในที่หมายถึงว่าเล่นแบบเทคนิคต่างๆได้นะคะ I like the clock that that chimes the hour นะคะนี่คือตัวอย่างค่ะลองดูที่เขาเขาพูดถึงประโยคนี้ว่ายังไง One of the most common mistake in writing to use the wrong relative pronoun, especially when it comes to mixing up who and that นะคะเมื่อมี who and that. Who is a way used to set up a relative, a relative clause that describe a person. Who เนี่ยใช้กับคนเสมอนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม who เนี่ยใช้กับคนเสมอ While that is used to describe an object or non-human things นะคะ ส่วน that เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้กับสิ่งของใช้กับสถานที่ใช้กับอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ that เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ใช่กับคนเนาะ that ส่วนใหญ่จะไม่ใช่กับคน who เท่านั้นที่ใช้กับคน ไม่ว่าจะเป็นเป็น defining clause หรือ non defining clause who ก็ต้องใช้กับคนเสมอนะคะ who ใช้กับคนเสมอนะคะ เราจะไม่ใช้ตัวอื่นนะ ส่วน which กับ that อย่างที่บอกว่า which กับ that มันขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นแบบไหน แป๊บนึงนะครูขอชาร์จก่อนแบบหมด โอเค มาแล้วอ่ะ The cat which is very old took a nap. The cat which is very old took a nap. อันนี้มีคอมมาแล้วสังเกต การใช้คอมมานี่ผมบอกว่ามันเป็น non-defining clause นะคะ มีหรือไม่มีก็ได้เนาะดังนั้นก็เลยใช้ which นะคะ The hamster hamster ไม่มี p นะ The ha the M หาย The hamster which was in the cage was running on the wheel นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันขยาย hamster. The phone which was ringing was in my bed. The phone which was ringing was in my bed นะคะ The cat ในที่นี้ ในที่นี้เราละประโยคนี้ไม่ได้ เราใช้ that เนาะ เราละประโยคนี้ไม่ได้ มันเป็น defining clause นะคะงั้นเราใช้ that เนาะ เช่น The cat that is very old need to see the vet today. แมว แมว แมวตัวไหน แมวที่แก่มากๆแล้วอ่ะ ต้องไปหาสัตวแพทย์วันนี้นะ ถ้าไม่มีประโยคนี้เราก็ไม่รู้ว่าแมวตัวไหนถูกปะ The cells that we had tested came back as benign. อันนี้ก็เหมือนกัน ขยาย the cell ตัวนี้นะคะ ขยาย cell ตัวนี้ Here are some cookies that everyone can eat. ใช้ that ตัวนี้ในการขยายคุกกี้เนาะ เราใช้ that เพราะว่าถ้าบอกว่าคุกกี้เฉยๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าคุกกี้อะไร แต่ในที่นี้เราขยายบอกว่าคุกกี้ที่ใครๆก็กินได้นะคะ ตัวนี้เราเลยใช้ that นะคะ อันนี้คือการใช้แบบละเอียดเลยเนาะ เรื่องของ that กับ will กับ which นะคะ แต่โดยทั่วๆไปสมมุติถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องของ non-defining หรือเรื่องของ defying อะนะคะ that เนี่ยใช้แบบคนอะนะคะ คนคนที่ใช้ that อะส่วนใหญ่เราใช้แบบเรียกว่าครอบจักรวาลอะให้ that กับทุกสิ่งทุกอย่างแต่จริงๆมันมีรายละเอียดของการใช้ของแต่ละตัวอยู่เนาะอ่ะ อันนี้แค่เรื่องแรกนะคะ เรื่องแรกที่ครูจะสอบยังมีอีกเรื่องหนึ่งนั่นนั่นก็คือเรื่องของ adjective order เนาะ แต่ครูจะสอนพรุ่งนี้นะคะอ่าอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ adjective order ก็คือเรื่องของเอ่อเรื่องของการเรียงลำดับ adjective นะคะ ซึ่งจะสอบพร้อมกับเรื่องของ relative pronoun เลย เดี๋ยววันนี้จะเอาแค่ relative pronoun อย่างเดียวก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะลงแบบฝึกหัดเรื่องของ relative pronoun แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวอันนี้ค่อยก่อน อันนี้ค่อนข้างยาก เดี๋ยวไอ้ตัวเอาตัวง่ายก่อน เราค่อยๆไปทีละขั้นแล้วกัน เราเริ่มเริ่มจากง่ายๆก่อน เราจะได้ไม่ตกใจ เราไม่แตกตื่นมาก เดี๋ยวเราเจอตัวยากปุ๊บแล้วเราบอกว่าเฮ้ยยากไม่อยากทำแล้วเลิกอย่างเงี้ยไม่เอา อืมอ่ะเอาแค่ who กับ which ก่อนก็ได้อ่ะอันนี้คืออันแรกนะคะ นี่คือเรื่องของ relative pronoun เขาเราเลือกแค่ว่าเราใช้ใช้ who หรือใช้ which เนาะใช้ who หรือใช้ which มีทั้งหมด สิบห้า ข้อ อันนี้ง่ายมากเลยนะไม่ต้องคิดมากเลย เช่น I know a girl likes apple with sugar เอ้ย with sugar อย่างนี้เป็นต้น เขาก็จะเลือกว่า who หรือ which เนาะให้เวลาทำห้านาที เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ลงไปในช่องแชทนะคะ ห้านาทีไม่เกินเนาะ เพราะว่าง่ายมากๆเลย ให้เลือกแค่ who หรือ which ทวนอีกทีนึง who นี่ใช้กับคนนะคะ ส่วน which ใช้กับสิ่งของนะคะ who ใช้กับคนนะคะ ส่วน which ใช้กับสิ่งของอ่ะทำเลย